สนุกเขาล่ะ โอ้โหร้องเพลงด้วย โอ้โห อุ้ยร้องเพลงด้วย โอ้ยโอ้โหโอ้โหไปตีมันเดี๋ยวปลาตกใจหมด เดี๋ยวปลาตกใจมั้ย ดีเดดูดูเดเดดา ดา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  ปลาจะตกใจไหมเนี่ย
ตกใจโด
โอ้ย ปลาตกใจไหมเนี่ย
ตกใจ
ปลาตกใจว้าวโอ้ย โอ้โหโอ้ย ปลาตกใจแน่เลย หรือปลาชินซะแล้วฮะลูกปลาปลาบอกปลาชินซะแล้วค่ะ
ปลาบอกปลาไม่กินก็ต้องกิน
ดีดีดาดา บ้าบ้าดีดี
ดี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 โย
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรวะ ดีดีดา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 ดีดี ดีดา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 ดีดี โอ้ย